ดูมันจะมี6แบบทุกคนเนี่ยที่ได้มี6รูปแบบเห็นไหม เนี่ย สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ช่อง Super Boy นะครับ ก็วันนี้นะครับพี่จะมาทำเป็น ของเล่น ที่มันเป็นเลโก้ เหมือนเลโก้ที่มันต่อได้นะทุกคนแต่เป็นการ์ตูนที่แบบ สมัยนี้ที่เขาชอบดูกันนะทุกคน มานี่นะ นี่ เป็นการ์ตูนสมัยนี้ทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะแกะให้ดู เนี่ยทุกคนเป็นการ์ตูนสมัย นี้นะพาว เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเลโก้นะทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบว่า มีหลายตัวมากเลยนะเนี่ยมีตัวหมาเป็นพระเอกมีตัวสีนู่นสีนี้สีนั่นนะ นี่ดูมันจะมี6แบบทุกคนเนี่ยที่ได้มี6รูปแบบเห็นไหม เนี่ย ผมอยากได้ อันนี้จะเป็นตัวพระเอกนะผมอยากได้ตัวแบบเป็นตำรวจนะทุกคน มาเดี๋ยวผมก็จะมาแกะกันเลยทุกคน แต่นี่นะอันนี้เป็นของ จากสันเจิ้นนะทุกคนประเทศจีนนะ มาเดี๋ยวผมก็จะมาแกะทุกคน เนี่ยทุกคน มา1 2ปึ๊บ เป็นของเด็กน้อยทุกคนมา โอ้ ได้สีนี้ทุกคนสีเหลืองเห็นไหม ได้สีเหลืองทุกคน นี่นะมันก็จะมีคู่มือมาให้แบบเล็กๆน้อยๆนี่ เป็นคู่มือเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเป็นแผงนี้นี่ แล้วก็เป็นหมาทุกคน เฮ้ยทุกคนน่ารักมากเลยมีเสียงแหละ มาทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดู เริ่มทำเลยนะ นี่ทุกคนนี้จะมีอย่างนี้ นี่โล่ตาช่างแบบว่าเอาไว้ นักซ่อมหรือเปล่าคนเนี้ย มันจะมีตำรวจนักซ่อม นักเรือ นักนิภัย แล้วก็นักอะไรไม่รู้สีชมพูแล้วก็นักรีไซเคิล ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ทุกคนมันก็จะมาอย่างนี้ แล้วก็ ติดนี่เหรอ เช้งนี่ ได้ละฐาน อันนี้เป็นการ์ตูนที่ เด็กๆชอบดูมากนะทุกคนที่แบบว่าสมัยไม่ใช่สมัยก่อนหรอกสมัยเนี่ยที่แบบ ดูตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีนะพวกหมาพวกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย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  เยอะจัดเยอะจัด โหทุกคน หูหมายังทำอ่ะ ดูดิ เขาทำมาค่อนข้าง มันค่อนข้างที่จะดีทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะเพราะว่า มันยังมีจุดที่แบบว่าที่เขาต่อแต่ว่ามันไม่ชัดทุกคนมันแบบไม่สนิท มาให้เราจะมาติดเลยอันนี้ ต้องรีบทำมันทุกคนเพราะว่า ฝนตก นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ใส่หัวแล้วโคตรเท่ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมวก เฮ้ย เท่ว่ะแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อยู่ข้างหลังอ่ะ นี่ แล้วก็อะไร แล้วก็มีอันนี้นะทุกคน เป็นของผมไม่รู้นะว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นของเซินเจิ้นอะ จากประเทศจีนอะ เนี่ย จากประเทศจีนนะทุกคน ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนถ้าเกิดใครมี รูปแบบอะไรเงี้ยหาซื้อได้ทุกคนเพราะว่า เราสามารถที่จะ ไอ้นี่ได้นะ มันสามารถหักได้เลยนะ คือต้องระวังสุดๆนี่ผมก็ระวังสุดสุดเลยนะตรีน นี่ฝนตกเลยนะทุกคนเนี่ยมาตกพอดีเลย ต้องรีบทำ เดี๋ยวข้างหลังก็จะชัดกว่าเดิมนะเพราะว่าผมจะซื้ออุปกรณ์มาเรื่อยๆนะ ในการทำ YouTube นะ ก็จะซื้อของมาทำเรื่อยๆให้น่าดูขึ้นนะทุกคน อ๋อไม่ได้ถอดนี่ว่ะ ดูมั่วอีกแหละ นี่ ไป มานี่ เสียบอย่างนี้ นี่ เสียบเข้าไป ปั๊บ อันนี้มาอย่างนี้ นี่มาอย่างนี้ นี่มาอย่างนี้ เอาแล้วนี่คืออะไร นี่คืออะไร อ๋อให้วางเฉยๆเหรอ อันนี้คืออย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ติดทั้งหลัง นี่ทุกคนเห็นไหม เก็บได้ แล้วก็ติด วันนี้ติดไม่ค่อยได้ทุกคนอย่างเงี้ย อ๋อ ติดได้นะทุกคน อินตาลากิมัส แล้วก็อันนี้ไว้ข้างๆ โอ้ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ เห็นไหม สามารถทำแบบเป็นตั้งเป็นโมเดลด้วยนะทุกคน คือแบบว่ามันสวยมากๆเลยนะ แต่ผมอยากได้นะเนี่ยผมอยากได้สีแดงกับสีน้ำเงินนะมันดูสวยมากเลย แต่ก็ได้นี่ก็ไม่เป็นไร ก็อย่างที่บอกอะ เสี่ยงโชค เสี่ยงโชคนะทุกคน ก็ โอเคก็ ผมว่า อันนี้ผมซื้อมา100 กว่าบาทเหมือนกันนะผมไม่ค่อย ที่ผมซื้อมาก็สั่งแบบเป็น100 กว่าบาทมานะ ก็เนี่ยทุกคนผมว่ามันก็สวยดีนะเอาไว้ตั้งโชว์เอาไว้ แบบซื้อแบบมาให้ครบอย่างเงี้ยตั้งโชว์นะทุกคน คือไม่แย่ทุกคนซื้อมาผมชอบสะสมนะเดี๋ยวคราวหลังผมก็จะ ซื้อ เป็นโมเดลวันพีนะแต่ผมก็รู้แค่ไม่กี่ตัวหรอกที่แบบว่า รู้จักชื่อมันอะ ก็จะซื้อมาแล้วก็เก็บสะสมไว้ตั้งแบบเวลาแบบมีห้องส่วนตัวจริงๆแล้ว ไว้ตั้งนะ แบบเป็น background ด้านลงด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ ผ่านอยู่นะทุกคน ผ่านอยู่นะเนี่ยเห็นไหมและข้างหลังเนี่ย มันสามารถ เปิดขึ้นอย่างนี้ได้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย และนี่ก็เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมสามารถทำนี้ได้ เนี่ย สามารถทำอย่างนี้ได้ เนี่ยสามารถทำอย่างนี้ได้เห็นไหม เป็นที่ตักนะทุกคนแล้วก็เก็บอย่างนี้ได้นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ทุกคนสวยมากเลย สวยอะ ก็ เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะ มันก็จะเป็นคลิปแบบเป็นของเล่นนะทุกคนก็คือ ผมจะพยายาม ทำของเล่นให้มัน ผสมกับการกินนะ เพราะว่า ผมอยากทำให้แบบว่าแบบทำให้กินแบบว่า ไม่ให้เยอะเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปนะ ผมก็จะสลับมาทำแบบเป็นของอันนี้บ้าง เป็นของเล่นกล่องสุ่มเสื้อผ้าบ้าง กล่องสุ่ม ตุ๊กตาโมเดลบ้างทำซื้อโมเดลมาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำเป็น เดี๋ยวถ้าเกิด เร็วๆนี้นะ ก็จะทำเป็น ASMR ทุกคน ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดูดิ สวยนะ